เคยไหมคะ เวลาเรา search หา E T F ที่ลงทุนใน S และ P ห้าร้อย เพื่อสร้างความมั่งคั่งระยะยาว มันก็จะเด้งชื่อมาเต็มไปหมดเลย ทั้ง I V V V O O S P Y โอ้ย เยอะแยะไปหมด จนบางทีก็งงว่า ตกลงมันต่างกันยังไงเนี้ย แล้วตัวไหนดีที่สุดสำหรับเรากันแน่ บางคนบอก S P Y สิ สภาพคล่องดีสุด บางคนก็ว่า V O O ค่าธรรมเนียมถูกเวอร์ ส่วนอีกทีมก็เชียร์ I V V สรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วเราในฐานะนักลงทุนควรจะเลือกตัวไหนกันแน่นะ ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสทำกำไรจากตลาดหุ้นอเมริกา วันนี้เราจะมาเฉลยทุกข้อสงสัย เจาะลึกแบบไม่กักว่า E T F สาม ตัวพ่อของ S and P ห้าร้อย ที่ใคร ใครก็ลงทุนนี้ มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันตรงไหน และที่สำคัญกว่านั้นคือ คุณจะเลือกตัวที่ใช่สำหรับคุณได้ยังไง เพื่อปลดล็อกกำไรจากตลาดหุ้นอเมริกาได้เต็มที่แบบไม่ต้องกังวลอีกต่อไป เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกความต่างที่อาจทำให้คุณต้องคิดใหม่ ทำใหม่ มาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไม สาม ตัวนี้ถึงเป็นมวยคู่เอกที่นักลงทุนทั่วโลกให้ความสนใจ และเป็น E T F ที่หลายคนแนะนำให้มีติดพอร์ต ทั้ง I V V V O O และ S P Y เนี่ย เป้าหมายหลักของมันคือการติดตามผลลัพธ์ตอบแทนของดัชนี S and P ห้าร้อย ค่ะ ซึ่งหมายความว่าพวกมันจะพยายามเลียนแบบการเคลื่อนไหวของบริษัทที่ใหญ่ที่สุด ห้าร้อย แห่งในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานั่นแหละ พอเป็นแบบนี้ ปลายทางของผลลัพธ์ตอบแทนก็เลยคล้ายกันมากๆ แทบจะแยกไม่ออกเลยทีเดียว ในช่วงเวลาที่ยาวนานมากๆ อาจจะ สิบถึงยี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ย กราฟมันแทบจะทับกันเป็นเส้นเดียวเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้ามันเหมือนกันเป๊ะ แล้วทำไมต้องมีถึง สาม ตัว มันมีความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจส่งผลลัพธ์กับกระเป๋าเงินคุณได้นะ มาดูความแตกต่างแรกที่สำคัญที่สุดกันเลยค่ะ นั่นก็คือ ค่าธรรมเนียม หรือที่เรียกว่า expense ratio นั่นเอง ในโลกของการลงทุนระยะยาวเนี่ย ค่าธรรมเนียมเป็นอะไรที่เราต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะมันจะกัดกินผลลัพธ์ตอบแทนของเราไปเรื่อยๆ ทุกปีปีฟัง ดูเหมือนเล็กน้อย แต่มันสะสมเป็นก้อนโตได้เลยนะ เหมือนกับค่าธรรมเนียมบัตรเครดิตที่ดูเหมือนนิดเดียว แต่พอรวมๆกันหลายๆ ปีแล้ว ก็เป็นเงินก้อนเหมือนกัน S P Y S P D R S and P ห้าร้อย E T F Trust มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ V O O Vanguard S and P ห้าร้อย E T F มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ I V V iShares Core S and P ห้าร้อย E T F ก็มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ประมาณ ศู ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์เช่นกันค่ะ ตัวเลขนี้อัปเดตณปลายปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เห็นความแตกต่างไหมคะ VOO กับ IVV เขากินส่วนแบ่งกำไร เราไปแค่ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ในขณะที่ SPY กินไปถึง ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ถามว่าต่างกันแค่ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์เอง มันจะอะไรขนาดนั้น ลองคิดดูนะคะ ถ้าคุณลงทุน หนึ่งแสน บาท ใน SPY คุณจะจ่ายค่าธรรมเนียม เก้าสิบ บาทต่อปี แต่ถ้าลงทุนใน VOO หรือ IVV คุณจะจ่ายแค่ สามสิบ บาทต่อปีเท่านั้นเอง ฟังดูไม่เยอะใช่ไหมคะ แต่นี่แค่ปีเดียวค่ะ ถ้าคุณลงทุนไป ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีเงินส่วนต่าง หกสิบ บาทต่อปีที่มันหายไปเนี่ย มันควรจะเป็นเงินที่คุณเอาไปต่อยอดลงทุนต่อได้เรื่อย เรื่อยกลายเป็นดอกเบี้ยทบต้นไปแล้ว นั่นหมายความว่า ในระยะยาว VOO กับ IVV มีโอกาสสร้างผลลัพธ์ตอบแทนสุทธิให้คุณได้มากกว่านิดหน่อย เพราะต้นทุนคุณถูกกว่านั่นเอง แค่ค่าธรรมเนียมต่างกันนิดเดียว ก็ดูเหมือน VOO กับ IVV จะนำโด่งไปแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่อย่าเพิ่งด่วนสรุป เพราะยังมีความลับอีกอย่างที่หลายคนไม่รู้ และมันส่งผลลัพธ์กับการบริหารจัดการเงินของคุณได้เลยล่ะค่ะ นั่นก็คือ โครงสร้างของ ETF และกลยุทธ์การบริหารจัดการ SPY VOO IVV ไม่ได้เป็นแค่ชื่อเรียกที่ต่างกัน แต่พวกมันมีโครงสร้างทางกฎหมาย และวิธีการบริหารจัดการที่แตกต่างกันค่ะ SPY มีโครงสร้างเป็นแบบ Unit Investment Trust หรือ UIT ค่ะ ความพิเศษของ UIT คือ เขาจะต้องจ่ายเงินปันผลที่ได้รับจากบริษัทใน S and P ห้าร้อย ออกมาให้นักลงทุนทั้งหมด ไม่สามารถเก็บเงินปันผลไว้ในกองทุน เพื่อนำไปลงทุนต่อได้โดยตรง นั่นหมายความว่า ถ้าคุณอยาก reinvest เงินปันผล คุณก็ต้องเอาเงินปันผลที่ได้ออกมา ไปซื้อ SPY เพิ่มด้วยตัวเองค่ะ โครงสร้างแบบนี้ทำให้ SPY มีความยืดหยุ่นน้อยกว่าในการบริหารจัดการ และอาจจะไม่เหมาะกับคนที่อยากให้เงินปันผลถูกทบต้นไปเรื่อยๆ โดยอัตโนมัติ ส่วน VOO และ IVV มีโครงสร้างเป็นแบบ Open-Ended Fund หรือกองทุนเปิดทั่วไปเลยค่ะ ซึ่งมีความยืดหยุ่นมากกว่าในการบริหารจัดการเงินปันผล กองทุนสามารถเลือกว่าจะจ่ายปันผลออกมา หรือจะนำไป reinvest ในกองทุนต่อได้เลย ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะนำไป reinvest นี่แหละค่ะ ทำให้เงินของคุณเติบโตได้แบบทบต้นอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย สะดวกกว่ามากๆเลยค่ะ และยังมีอีกประเด็นที่น่าสนใจค่ะ คือเรื่องของการให้ยืมหลักทรัพย์ Securities Lending กองทุน ETF ทั้ง สาม ตัวนี้ เขาก็มีการนำหุ้นที่อยู่ในพอร์ตไปให้บริษัทอื่นยืม เพื่อแลกกับค่าธรรมเนียมค่ะ ซึ่งรายได้ส่วนนี้จะช่วยลดค่าใช้จ่ายของกองทุนได้ แต่สิ่งที่ต่างกันคือ Vanguard เจ้าของ VOO เขาขึ้นชื่อเรื่องการส่งคืนรายได้ส่วนใหญ่จากการให้ยืมหลักทรัพย์คืนให้นักลงทุน ทำให้ VOO มีต้นทุนที่แท้จริงที่ต่ำลงไปอีกนิดนึงค่ะ ในขณะที่ SPY และ IVV ก็ทำเช่นกัน แต่สัดส่วนที่คืนให้ผู้ลงทุนอาจจะไม่เท่ากัน มาถึงเรื่องสุดท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้ คือเรื่องของสภาพคล่องในการซื้อขาย SPY เนี่ย เป็น ETF ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และมีสภาพคล่องในการซื้อขายสูงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ครับ ด้วยความที่มันมีมานานกว่าเพื่อน เพื่อน แถมยังเป็นตัวที่นิยมใช้ในการเทรดระยะสั้น การทำ arbitrage หรือแม้กระทั่งการใช้ options ทำให้ SPY มี bid ask spread ที่แคบมาก ๆ คือส่วนต่างราคา ซื้อขายมันน้อยสุด ๆ เหมาะกับคนที่ซื้อ ซื้อขายขายบ่อย ๆ หรือพวกสถาบันการเงินใหญ่ ๆ ที่ต้องการสภาพคล่องระดับมหาศาลค่ะ ส่วน VOO และ IVV ก็มีสภาพคล่องที่สูงมากเช่นกัน แต่ในเชิงของปริมาณการเทรดต่อวัน แล้ว SPY ยังคงนำโด่งอยู่นิดหน่อยครับ เอาละค่ะ ตอนนี้เราพอจะเห็นภาพแล้วว่าแต่ละตัวมีความพิเศษยังไง แต่คำถามสำคัญคือ ตัวไหนเหมาะกับฉัน เพราะเราทุกคนมีสไตล์การลงทุนที่ต่างกันใช่ไหมล่ะคะ SPY เหมาะกับใคร เหมาะกับนักลงทุนสาย trading ระยะสั้น หรือคนที่เล่น Options Option Trader ที่ต้องการสภาพคล่องสูงสุด และ Bid Ask Spread ที่แคบที่สุด เหมาะกับสถาบันการเงินขนาดใหญ่ที่ต้องการซื้อขายในปริมาณมหาศาล เหมาะกับคนที่ต้องการรับเงินปันผลออกมาใช้โดยตรง เพราะโครงสร้าง UIT บังคับจ่ายปันผลออกมา VOO และ IVV เหมาะกับใคร เหมาะกับนักลงทุนระยะยาวที่เน้นการสะสมความมั่งคั่งแบบทบต้นไปเรื่อยๆ เหมาะกับคนที่ต้องการต้นทุนที่ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้ผลลัพธ์ตอบแทนสุทธิสูงสุด ในระยะยาว เหมาะกับคนที่ต้องการความเรียบง่าย ไม่ต้องวุ่นวายกับการนำเงินปันผลไป reinvest เอง เพราะกองทุนจะทำให้อัตโนมัติอยู่แล้ว ถ้าคุณเป็นนักลงทุนรายย่อยทั่วไป ที่เน้น DCA หรือซื้อสะสมไปเรื่อยๆ โดยไม่เทรดบ่อยๆ สอง ตัวนี้คือเพื่อนซี้ของคุณเลยค่ะ จะเลือก VOO หรือ IVV ก็ได้ตามความสะดวกของโบรกเกอร์ที่คุณใช้งานได้เลย เพราะผลลัพธ์แทบไม่ต่างกันเลยค่ะ ท้ายที่สุดแล้ว การเลือก IVV VOO หรือ SPY ไม่ได้มีตัวไหนผิดหรือถูก แต่เป็นการเลือกที่เหมาะกับสไตล์การลงทุนของคุณมากที่สุดต่างหากค่ะ สำคัญที่สุด คือการเข้าใจความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ นี้ แล้วเลือกตัวที่ตอบโจทย์ เป้าหมายการเงินของคุณ วันนี้ลองกลับไปดูพอร์ตตัวเองสักนิดว่า คุณอยู่ในกลุ่มนักลงทุนแบบไหน เน้นระยะสั้น เทรดบ่อยๆ หรือเน้นลงทุนระยะยาวแบบสบายๆ แล้วเลือก ETF ที่ใช่ได้เลยค่ะ แล้วคุณล่ะคะกำลังลงทุนใน ETF ตัวไหนอยู่บ้าง หรือมีคำถามสงสัยอะไรเกี่ยวกับการลงทุนใน S and P ห้าร้อย อีกไหม คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะ เราอยากรู้ว่าคุณเลือกตัวไหนและเพราะอะไรค่ะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ